สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับแอดมินคนเดิมอีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องหลอนๆมาเล่าสู่กันฟังค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า สวัสดีค่ะ เราชื่อพานะคะ เรื่องที่เราจะมาเล่าในวันนี้ บอกได้เลยว่า มันเป็นเรื่องที่อยู่ดีไม่ว่าดี ก็พากันไปหาเรื่องให้โดนซะอย่างนั้น แต่การไปโดน หรือไปเจอประสบการณ์หลอนๆพวกนี้เนี่ย ยังมีเพื่อนเราอีก2คนที่เจอด้วย มันชื่อว่าแก้วกับเกดค่ะ พวกเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ชั้นมัธยมจนเข้ามหาลัย แล้วเรื่องที่เกิดขึ้น ต้องขอย้อนไปช่วงตอนประมาณปี3ในสมัยที่ยังเรียนอยู่มหาลัยกันค่ะ โดยจุดเริ่มต้นมันเกิดขึ้นจากพวกเรา3คน ไปได้ยินข่าวเกี่ยวกับการฆาตกรรมจากคนอื่นที่เล่ากันมา พวกเราด้วยความอยากรู้ก็พากันไปหาข้อมูลตามแหล่งต่างๆ จนทราบเรื่องว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากพ่อหรือสามีที่เมายาเสพติด เกิดภาพหลอน ใช้ปืนของตนยิงภรรยาและลูกน้อยจนเสียชีวิต ด้วยความที่เสพยา บวกกับความกลัว ทำให้เขาใช้ปืนยิงศีรษะของตนจนเสียชีวิตตามลูกกับภรรยาไป แต่เรื่องมันไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ เพราะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ตายทั้งครอบครัว ทางฝ่ายหญิงได้มาอัญเชิญดวงวิญญาณ คาดว่าทางญาติคงอัญเชิญแค่ฝ่ายหญิงกับเด็กออกไป เพราะความแค้น ความโกรธที่มีต่อคนที่ฆ่าลูกสาวของตนเอง ถึงเขาจะจบชีวิตตัวเองตายตามไปแล้ว แต่มันก็ไม่สามารถมาลบล้างกันได้ ทางญาติฝ่ายหญิงจึงมิคิดจะเชิญหรือทำพิธีอะไรให้ ส่วนญาติของฝ่ายชายเองก็ไม่ได้เข้ามาทำอะไรเลย หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปประมาณเกือบเดือน ก็เริ่มมีเรื่องหลอนๆเกิดขึ้นค่ะ โดยชาวบ้านเขาเล่ากันว่า คนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นตอนกลางคืน มักจะเห็นเป็นเงาผู้ชายร่างใหญ่ ยืนอยู่ตรงหน้าต่าง วนเวียนอยู่ในบ้าน บ้างก็ได้ยินเสียงปืนแค่นัดเดียว เหมือนเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง หรือหนักไปกว่านั้น คือมีพวกโจร หวังจะเข้าไปขโมยของ แต่ก็ไม่มีใครได้อะไรกลับมา เพราะถูกวิญญาณของชายคนนั้นเล่นงาน ชาวบ้านสันนิษฐานกันว่า สาเหตุที่เห็นแค่เงาดำเหมือนร่างผู้ชาย หรือแค่เสียงปืนที่ดังมาแค่นัดเดียว ทั้งๆที่มันควรมีอีก2 นัด ไม่พบเจอดวงวิญญาณของภรรยาหรือเด็ก ก็เพราะเป็นบาปกรรมที่เขาได้ทำไว้ จึงต้องมาวนเวียนอยู่ในบ้าน ชดใช้กับสิ่งที่ทำ แต่บางคนเขาก็บอกว่า ก็เพราะไม่มีใครเข้ามาเชิญดวงวิญญาณ ก็เลยทำให้วิญญาณผู้ชายยังคงวนเวียนอยู่ แต่ส่วนใหญ่แล้วคิดกันว่า เป็นเวรกรรมที่เกิดจากผลของการกระทำนี่แหละค่ะ ส่วนเพื่อนเรา แก้ว มันกำลังเริ่มต้นถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ต่างๆ มันก็เลยเอ่ยปากชวนเรากับเกดไปท้าพิสูจน์ที่บ้านหลังนั้น คือมันจะไปถ่ายคลิปทำคอนเทนต์อะไรของมันนี่แหละ เพราะอะไรที่เป็นกระแส คนก็มักจะให้ความสนใจ แก้วมันก็เลยอยากไปทำคอนเทนต์ที่บ้านหลังนั้น ซึ่งเรากับเกดด้วยวัยที่อยากรู้อยากลอง ก็ตกลงเอออ ตกลงจะไปพิสูจน์ที่บ้านหลังนั้นกัน พอตกลงอะไรกันเสร็จก็วางแผน เตรียมตัวออกเดินทาง ไปยังบ้านที่คนเขาลือกัน โดยพวกเราเลือกเดินทางในวันเสาร์กลับวันอาทิตย์ เพราะระยะทางจากกรุงเทพถึงชลบุรีมันไม่ได้ไกลมาก พวกเราถามทางกับชาวบ้านแถวนั้น แต่ไม่ได้บอกว่าจะไปทำไม ซึ่งชาวบ้านก็เตือนด้วยความหวังดี ไม่อยากให้เราไป เราก็แกล้งตอบไปว่า เราแค่อยากขับผ่านให้เห็นตัวบ้านเฉยๆค่ะ ไม่ได้ไปทำอะไร ชาวบ้านก็เลยบอกเส้นทางให้เราไปที่นั่น เราใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมง ก็ถึงบ้านที่เกิดเหตุ เราจอดรถตรงรั้วหน้าบ้าน พอลงจากรถก็รู้สึกว่าบรรยากาศเงียบสงบ เพราะบ้านหลังนี้ค่อนข้างอยู่ห่างจากบ้านอื่นพอสมควร ตัวบ้านเป็นลักษณะบ้านปูน2 ชั้น ขนาดไม่ใหญ่มาก รอบๆมีรั้วกั้น สภาพบ้านทรุดโทรมตามกาลเวลา มีต้นหญ้าต้นไม้ขึ้นรกอยู่รอบๆ ยอมรับว่าใจของเราแอบสั่นเล็กน้อย บวกกับเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมง ตะวันก็จะตกดินแล้ว ก็เลยหันไปถามเกดว่า แกจะถ่ายคลิปของแกแบบไหนวะเกด เราว่าเราจะถ่ายสำรวจบ้านแล้วนอนค้างคืนที่นี่กันว่ะ ฮะ แกแน่ใจนะไอ้เกด ทำไมแกไม่บอกพวกเราก่อน เรากับไอ้แก้วโวยวายไอ้เกด เพราะก่อนจะมาก็คิดว่ามันคงถ่ายแป๊บๆ เดี๋ยวเดียวก็กลับ นี่เล่นจะนอนค้างคืนกันเลยเหรอ แต่สุดท้ายก็คงจะเปลี่ยนอะไรกันไม่ได้ ไหนๆก็มาแล้ว จำเป็นต้องทำแบบนั้น จากนั้นเรากับแก้วก็ช่วยกันเตรียมอุปกรณ์สำหรับถ่าย ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมาก จะมีแค่ไฟฉายคนละกระบอกกับโกโปรเล็กๆของมัน พอทำอะไรเสร็จ เราก็เป็นคนเสนอให้เดินไปตรวจรอบๆก่อน จะได้รู้มุมหรือวางแผนกันได้ว่าจะถ่ายยังไง พวกเราเริ่มสำรวจรอบๆบ้าน ไม่มีอะไรมากค่ะ อย่างที่บอกว่ามันค่อนข้างรก มีหญ้าขึ้นเต็มไปหมด เลยพากันเปิดประตูเข้าไปในบ้าน เพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาคงไม่ได้ล็อกไว้หรอก ซึ่งเขาก็ไม่ได้ล็อกจริงๆค่ะ พอเปิดประตูเข้ามา สำหรับเรา เราบอกเลยว่า เรารู้สึกขนลุก รู้สึกหวั่นๆ อีกทั้งยังมีกลิ่นอับๆ กลิ่นฝุ่น ปนกลิ่นคาวบางอย่างลอยแทรกเข้ามา ขนาดไม่มืดยังขนาดนี้ ใจชักเริ่มไม่อยากอยู่แล้ว แต่ยังไงก็ต้องอยู่ค่ะ เพราะมากันขนาดนี้แล้ว เรากับเพื่อนค่อยๆเดินดูภายในบ้าน ที่ชั้นล่างเต็มไปด้วยข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมด คาดว่าน่าจะเป็นพวกโจรที่มาขุดคุ้ย หวังเอาของไป แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไร โดนหลอกกันไป พวกเราเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนได้ยินเสียงของเกดดังขึ้น พวกมึงมาดูรูปหน้าตาเจ้าของบ้านดิ ยังแขวนไว้เหมือนเดิมเลยว่ะ เรากับไอ้แก้ว ก็เดินไปดูรูปที่แขวนไว้ตรงผนังทางเดินของบันได เป็นรูปผู้หญิง ผิวขาวเหลือง ผมดำ หน้าออกไปทางหมวยหมวย แล้วผู้ชายดูท่าทางตัวสูงใหญ่ ผิวดำ หน้าตาคมเข้ม ทั้งสองอุ้มลูกน้อยอยู่ในมือ แค่เรามองไปที่รูปของผู้ชายคนนั้น มันก็รู้สึกขนลุกอีกแล้วค่ะ เหมือนเขากำลังจ้องมองพวกเราอยู่ พวกเราเดินสำรวจแค่ชั้นล่างกันพอประมาณ ก่อนจะพากันออกไปหาอะไรกิน แล้วจะพากันกลับมาที่นี่ แต่กว่าพวกเราจะกลับมา ก็ป่าไปทุ่มกว่าแล้ว บรรยากาศตอนกลางคืนที่บ้านหลังนี้ บอกได้เลยว่ามันน่ากลัวกว่าตอนกลางวันมากๆ เราเลยถามเกดมันอีกทีว่า มึงจะนอนกันที่นี่จริงๆหรอ นอนดิ แกจะกลัวอะไร ตื่นเต้นดีออก มันพูดไป ก็เตรียมอุปกรณ์การถ่ายไปด้วย โดยคนที่ถือกล้องเป็นเราเองค่ะ ส่วนแก้วก็ช่วยฉายไฟให้กับเกดมัน พอจัดเตรียมอะไรเรียบร้อย ก็เริ่มถ่ายที่ทางเข้าบ้านก่อนเลย จากนั้นก็เดินสำรวจรอบๆบ้าน ด้วยความที่เราเป็นคนถือกล้อง สายตาก็จะโฟกัสอยู่ที่หน้าจอ พอเราเงยหน้าไปมองเพื่อน แล้วหันกลับมามองที่จอ อยู่ๆ เราก็เหมือนเห็นเงาดำใหญ่ๆ เดินแวบผ่านไปต่อหน้าต่อตาจนเราสะดุ้ง พอเงยหน้าขึ้นมาก็ไม่พบอะไร แก้วที่เดินถือไฟข้างๆเราก็ถามว่า มึงเป็นอะไรวะพา ตัวเราตอนนั้นยอมรับว่ายังงงๆมึนๆอยู่ บางทีอาจจะตาฝาดไป ไม่มีอะไรไม่มีอะไร มามาถ่ายต่อเถอะวะพวกแก เราเดินสำรวจข้างนอกกันสักพัก ไม่นานก็พากันเดินกลับมาข้างหน้าประตู เพื่อจะมาสำรวจด้านใน คราวนี้ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอีกแล้ว เพราะในขณะที่แก้วมันกำลังจะเอื้อมมือไปเปิดลูกบิด แต่ประตูอยู่ๆก็เปิดออกเอง ทั้งที่แก้วมือของมันยังไม่ถึงลูกบิดประตูเลยด้วยซ้ำ พวกเราทั้งสามคนถึงกับร้องตกใจกันออกมา ความรู้สึกของเรามันชัดเจนแล้วค่ะ ว่าที่นี่มันหลอนเอาเรื่อง ตามที่เขาพูดกันจริงๆ แก้วเองก็เริ่มออกอาการแล้วเหมือนกัน จะมีก็แต่ไอ้เกดที่ยังใจแข็ง หันมาเตือนสติพวกเรา แล้วพากันเดินเข้าไปข้างในต่อ พอเดินเข้ามาด้านในแล้ว บอกได้เลยว่า บรรยากาศมันน่ากลัวกว่าข้างนอกอีกค่ะ ไหนจะความมืดที่มีแค่เพียงแสงจากไฟฉายของพวกเรา แต่บรรยากาศแบบนี้ดูจะทำให้ไอ้เกดพอใจมาก ไอ้เกดมันพาพวกเราเดินไปทางห้องครัว แต่ทุกคนเชื่อไหมคะว่า มันเกิดเรื่องน่าแปลกที่สุดขึ้น จำรูปภาพที่แขวนตรงผนังทางขึ้นบันไดที่เราบอกได้ไหมคะ ในขณะที่พวกเรากำลังเดินผ่าน เกตที่มันจำได้ว่า มุมนั้นจะมีรูปของผู้ตายอยู่ แต่ตอนนี้มันหายไป แล้วอยู่ๆก็เกิดเสียงคล้ายกับคนเดิน เดินแบบหนักๆ เหมือนกระทืบเท้าอยู่บนชั้นบน เรากับแก้วหันมามองหน้ากัน ต่างคนต่างก็กลัว ไอ้เกดที่เห็นเราเป็นแบบนั้นก็บ่นออกมา มึงจะกลัวอะไรกันนักหนาวะ ไม่เห็นจะมีอะไร ตามกูมา ไม่มีอะไรหรอก มันเปลี่ยนจากห้องครัว เดินนำไปชั้นบนแทน พวกเราเองที่ไม่มีทางเลือก ก็ต้องเดินตามมันไป โดยชั้นสองจะมีห้องทั้งหมด2ห้อง มีพื้นที่ว่างสำหรับพักผ่อนด้านใน แต่กลิ่นคาวคล้ายเลือด มันก็เริ่มแรงมากขึ้น ทั้งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ อีกอย่าง ในระหว่างที่เดินดูรอบๆ ด้านนอก ไม่รู้ว่าตอนนั้นเราระแวงจนคิดไปเองหรือเปล่า ว่ามีสายตาบางอย่างกำลังจ้องมาทางพวกเรา พวกเราพากันเดินเข้าไปในห้องนอน คิดว่าห้องนี้คงเป็นห้องของเจ้าของบ้าน เพราะกว้างที่สุด หนำซ้ำยังเป็นห้องที่น่าจะเกิดเหตุด้วย เพราะถึงจะผ่านไปนาน แต่คราบเลือดก็ยังคงอยู่ เรารู้สึกว่าห้องนี้มันอึดอัดและดูหลอนสุดเลยบอกให้พากันไปสำรวจบริเวณอื่นกันดีกว่า พอสำรวจทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องนอนค้าง ตามที่เกดมันต้องการ ตอนแรกเรากับแก้วยื่นคำขาดว่าจะไม่นอน เพราะแค่นี้ก็หลอนจะแย่อยู่แล้ว แต่สุดท้ายก็ตกลงนอนค่ะ เพราะเกดมันบอกจะเลี้ยงข้าวเรามื้อใหญ่ พวกเรานอนกันที่ชั้นล่าง ตรงห้องนั่งเล่น มีพื้นที่ว่างอยู่ เรานอนตรงกลาง ไอ้แก้วขวา ไอ้เกดซ้าย มีกล้องตั้งอยู่ข้างๆไอ้เกด ก่อนจะนอน เกดมันก็บอก พวกมึงนอนเถอะ ไม่ต้องคิดมาก มันไม่มีอะไรหรอกน่าในใจเราตอนนั้นอยากจะเถียงมันจริงๆ แต่ก็เออออตามมันไป ตกดึก เราคิดว่าเกดกับแก้วคงหลับกันไปแล้ว จะมีแค่เราที่กลัวกว่าชาวบ้านเขา มันจะหลับหลับตื่นตื่น แต่ในจังหวะที่เคลิ้มหลับไปแล้ว อยู่ๆ เราก็สัมผัสได้ ว่ามีอะไรหยดลงมา แล้วยังรู้สึกว่ามีคนอยู่ใกล้ๆ จนเราสะดุ้งลืมตาขึ้น ตอนนี้ไม่ได้เห็นแค่เงาแล้ว เพราะเราเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่ขาเรา ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือด ไหลหยดลงมา เนื้อตัวเน่าตาปูดบวม ในมือถือปืนชี้มาทางพวกเรา พร้อมกับเสียงที่ดังออกมาจากไหนไม่รู้ เพราะเราไม่เห็นเขาขยับปาก เสียงนั้นถามว่า ลูกเมียกูไปไหน ใครทำอะไรลูกเมียกู แก้วมันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เท่านั้นแหละค่ะ ก็พากันสติหลุด วิ่งหนีออกมาจากบ้านโดยไม่คิดชีวิต พอเข้ามาอยู่ในรถ กำลังจะหากุญแจสตาร์ทรถ ก็มานึกขึ้นได้ เฮ้ย ไอ้เกดอยู่ไหนวะ ไอ้เกดล่ะ ไม่รู้ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เรากับแก้วมองหน้ากัน ถึงพวกเราจะกลัวแต่ก็เป็นห่วงเพื่อน จึงพากันลงจากรถไปยืนอยู่หน้าบ้าน ตรงรั้วนั่นแหละค่ะ พวกเราตะโกนเรียกไอ้เกดแต่ก็ไม่มีวี่แววของมันเลย จนสายตาของเรากับแก้ว เหลือบไปเห็นห้องที่เกิดเหตุตรงหน้าต่าง ก็เห็นเป็นเงาดำของผู้ชายกำลังจ่อปืนที่ศีรษะ ปัง ถ้าถามพวกเราว่าตอนนั้นกลัวไหม ช็อกไหม บอกได้เลยว่า มาก แต่ความเป็นห่วง กลัวเกดมันเป็นอะไรไป ก็พากันวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน พอไม่เห็นเกดที่ชั้นล่าง เลยกลั้นใจขึ้นไปที่ชั้นบน แล้วสิ่งที่ทำให้เรากับทิวถึงกับอ้าปากค้าง ช็อกไปตามๆกันก็คือ ไอ้เกดกำลังกอดรูปภาพของครอบครัวนั้น นอนอยู่บนพื้นที่มีคราบเลือด มันนอนส่ายไปมา ร้องครวญคราง อย่าทำหนูเลย อย่าทำหนูเลย หนูกลัวแล้ว เรากับแก้วตั้งสติ รีบเข้าไปช่วยมันออกมา แล้วเราก็ขับรถออกมาเลยค่ะ หลังจากขับออกมาได้สักพัก ก็มาจอดตรงบริเวณที่ไม่เปลี่ยวมาก มีแสงไฟพอที่จะให้แสงสว่าง เวลานั้นคงเวลาประมาณเกือบๆตี 4แล้ว ซึ่งคนที่โดนหนักที่สุดกลายเป็นไอ้เกด มันสั่นกลัว ระแวงไปหมด เรากับแก้วก็ปลอบมัน พอผ่านไปสักพัก เกดมันก็เริ่มมีสติ แล้วมันก็เริ่มเล่าให้ฟังว่า มันเองก็ไม่รู้ว่าขึ้นไปนอนบนนั้นได้ยังไง พอลืมตาขึ้นมา มันก็เห็นวิญญาณผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ หนำซ้ำมือของมันยังกอดรูปภาพเอาไว้ พยายามแกะยังไงก็แกะไม่ออก มันได้ยินเสียงของผู้ชายคนนั้น พูดแบบเดียวกันกับที่พวกเราเจอเลยครับ ลูกเมียกูอยู่ไหน ใครทำอะไรลูกเมียกู กูจะไปหาลูกเมียกู พอพูดจบ เขาก็ใช้ปืนยิงตัวเอง แล้วสลายไปต่อหน้าต่อตา พอฟังจบ พวกเราก็พากันสั่นกลัวไปตามๆกัน อยู่ดีไม่ว่าดี ไปรนหาที่กันเอง ด้วยความกลัวทำให้พวกเราไม่ได้หยิบกล้องติดมือมาด้วย และก็ไม่มีใครอยากกลับไปที่นั่นอีก แม้จะเป็นตอนกลางวันก็ตาม เกตเองมันก็ปลงแล้วค่ะ ของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้ ยอมทิ้งกล้องไว้ที่นั่น ดีกว่าจะต้องพาตัวเองกลับไปที่ที่น่ากลัวแบบนั้นอีก และเรื่องก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องหลอนๆที่แอดมินนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงาน ได้นำคลิปหลอนๆมาเล่าให้กันฟังอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีมีความสุขกันทุกท่านค่ะ